สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้พี่หนูมาหาเห็ดอยู่เยอรมันกับพ่อใหญ่เด้อจ้าเด้อ นัดกันกับพี่เล็กแล้ว พี่เล็กบ่เห็นมาจ้ะ นี่จ้ะ พี่หนูก็สิพาพ่อใหญ่เข้าป่าไปสองคนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้เห็ดกันบ่ มื้อนี้อากาศดีมากจ้าทุกคนจ้า มีแดดบ่หนาวจ้ะ ไปกันเลยจ้า ว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะ ไปกันจ้าทุกคน นี่จ้ะ พี่หนูพ้อเห็ดงามๆ เลยนี่ ก็ค่อยๆ เก็บไปเนาะจ้ะเนาะ มันก็อาจจะบ่หลายละจ้า เพราะว่ามันปลายฤดูกาลแท้ๆ แล้วนะ เนี่ย บ่คิดว่าสิได้ด้วยซ้ำ ไปหาต่อจ้า โอ้ นี่อีก อีก มันได้ไป นี่ นี่ นี่จ้าทุกคน นี่ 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 นี่จ้ะ นี่ นี่ อุ้ย พี่อีก นี่จ้ะ อึ๊บ พี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย จะแม่นอยู่ในหญ้าคัก พี่น้องเอ้ย โซ่ พี่น้องเห็นเห็ดละบัดนี้ นี่จ้ะ อึ๊บ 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 นี่ นี่จ้ะ ไปหาจ้ะ พี่หนูพ้ออีกแล้ว นี่ นี่อีกจ้ะ นี่ นี่ งามอยู่เด้อล่ะจ้ะ เนาะ ไปหาต่อจ้า นี่จ้า นี่ก็มาพ้อเห็ด ก็งามอยู่เด้อล่ะจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าบ่หลายจ้ะ นี่ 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 งามอยู่จ้ะ นี่ สิพอได้กินอยู่ดอกว่า ค่อยๆ เล็มไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พี่หนูให้พ่อใหญ่ตัดขาไปแล้วรอบหนึ่งจ้ะ อยู่นำพ่อใหญ่จ้ะ กับพี่หนู พี่หนูบ่เอาไว้จ้ะ พี่หนูถือกระต่าเปล่า ไปหาเบิ่งอีก หาเทื่อพ้ออีกเนาะจ้ะทุกคน นี่จ้ะ พ้ออีกหน่อยหนึ่ง นี่ ค่อยๆ เก็บไปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คือสิพอได้กินอยู่แล้วล่ะ ก็พ้อบ้างบ่พ้อบ้าง ย่างเล่นไปบ้างเนาะจ้ะ อากาศมันดี บ่หนาวจ้ะมื้อนี้ ผิวปากกุ้ยกุ้ยทุกคนเลย <laughs> Hast du gefunden? Lilo?
Vier Stück.
โอ้ gut. เห็นสี่ดอกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ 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 <laughs> นี่จ้าทุกคน สภาพป่าเห็ดเงียบสงบจ้า ได้ยินเสียงผู้หญิงเว้าเมื่อกี้นี่ ใส่เขามาย่างจั่งใดบุ พ่อใหญ่เก็บเห็ดอีกแล้ว เดี๋ยวพี่หนูหาอันถ่ายสภาพป่าให้เบิ่ง แล้วพี่หนูก็สิหาเห็ดตื่มกันอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ยังบ่ได้อันใดพอใดเลยจ้ะทุกคน สิได้เฮ็ดให้พ่อใหญ่กินจักเทื่อหนึ่งบ่นี่จ้ะ พุ่นนำพ่อใหญ่อีกจ้ะ พี่หนูให้เพิ่นไปแล้วรอบหนึ่ง ก็สิได้เฮ็ดกินอยู่ดอก แต่ว่าอันพี่หนูสิไปเลาะเบิ่งเห็ดดำนำจ้ะ เห็ดดำ เห็ดทรุมเพตรฟิฟเฟอริงนะ พี่หนูสิไปเบิ่งอีกจ้ะ ว่ามันสิมีบ่เนาะจ้ะเนาะ อีกป่าหนึ่งจ้ะ อากาศมันดีก็เลยย่างเล่นกันสบายๆ จ้ะทุกคนจ้ะ มื้อนี้เนาะจ้ะ ได้เห็ดบ่ได้เห็ดบ่ซีเรียสดอกจ้ะ พี่หนูมาจั่งซี้พี่หนูมีความสุขจ้ะ อากาศดีมากๆ เลย ไป พี่หนูหาเบิ่งเห็ดอีกก่อน หาเห็ดให้ตื่มกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หน่อยหนึ่ง นี่ เบิ่งนี่ คนหลายหลายก็แห้งเห็ดเน่าอยู่ เบิ่งนี่พี่น้อง แต่เสียดายเนาะ เออ ไป หาอันมันเอาได้จ้ะ ก็ได้ถ่ายให้เบิ่งสนุกจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ หายากหลายเนาะจ้ะเนาะ ไป นี่จ้ะ เห็นอีกสองดอก นี่ นี่ สามดอกใช่ไหม เออ นี่ เออ งามจังซี่ ยังว่าพอสิได้ป่นเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ นี่ ดอกหนึ่ง ดีอยู่ พอริบหรี่อยู่จ้ะพี่น้อง นี่ ดอกนี่ เออ นี่ สีงามแน่ นี่ น่าจะ ไป หามาพ้ออีก ในป่าในดงค่ะ <laughs> มาพ้อในป่าในดง นี่ ก็งามดีอยู่จ้ะ เนี่ย อ้วนๆ อยู่จ้ะ ไป หาเบิ่งอีกจ้ะ หางเที่ยว ดอกหนึ่งใหญ่ๆ มันเหลือตาเขาติ พี่หนูก็มาเห็น เอ้ย พุ่นน่ะ เออ ได้จัก 20 ดอกก็สิพอกินดอกจ้ะ เอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นพ้อดอกหนึ่ง เพิ่นเอิ้นพี่หนูจนหัวสักหัวขวม เออ เอา นี่จ้า ได้เห็ดพอป่นนั่นล่ะ จ้าทุกคน ย่างเสียนลงเขาแล้ว ก็พ้อหมู่เขา นี่ มันอีกเอาได้ปะนะ โซ่ นี่ อีกดอกหนึ่ง สรุปผลงานป่าแรกจ้ะ <laughs> ได้เห็ดกับข้าวกุ้มเวลาอยู่ดอกจ้า เดี๋ยวพี่หนูย่างออกป่าก่อนไปหาเบิ่งป่าอื่นอีก หาเทื่อพ้ออีก เดี๋ยวพี่หนูจะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ไปหาเรื่อยๆจ้า มื้อนี้มีโอกาสได้มาแล้วก็ไปเลาะเล่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ พอได้กินแล้วจ้า แล้วเวลาแล้วเนี่ย ครึ่งกิโลแล้วล่ะเนาะ ไป ไปกันต่อจ้ะ ไปย้ายป่าจ้ะทุกคนจ้า คุณพ่อใหญ่ เห็นหน้าจ้าทุกคน พี่หนูแอบมาดูเห็ดดำใหญ่แล้วจ้ะนี่ เนี่ย ใหญ่แล้วเห็ดดำ เอ๊ะ เก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูพ้อหยัง พี่หนูจะเอาเห็ดนั่นละมื้อนี้ โอ้ย หนูเอารถ เกิดเบียดเสียดกัน นี่ นี่ มาจอบเบิ่งตรงที่เคยได้หลายๆปีกายนะจ้ะทุกคนจ้า ไป ไปหาเบิ่งต่อจ้ะ มันหลายคือปีจ้ะทุกคน หลายคือปีที่แล้วอยู่จ้ะ พุ้น เต็มเลยจ้ะ แต่ว่าหั่น มันบ่ทันได้ใหญ่จ้ะทุกคนจ้า มันบ่ทันได้ใหญ่ มันบ่ทันได้พอเอาจ้ะ นี่ แต่ว่าจุ่มนี่ใหญ่แล้วนี่ เนี่ย จุ่มนี่ใหญ่แล้วนี่ นี่ พอเอาแล้วนี่ งามทำแม่ เนี่ย เนี่ย พอเอา นี่ นี่ หลายคือเก่าแหละจ้ะ ปีที่แล้วนี่หม่องนี้มาเอาจนว่าได้เอิ้นซอยก็ให้ซอยกันเก็บจ้ะ มันหลายหลาย มันมาสามคนก็เต็ม มันหลาย นี่ นี่จ้ะ เอาไปจักหน่อย นี่ พอได้ซุปเนาะจ้ะเนาะ จ้า ดอกมันใหญ่ เห็นบ่ เนี่ย นี่ดอกมันใหญ่ ใหญ่คัก หันใหญ่บ้านหลายจ้ะทุกคน พุ้นน่ะ นี่คือดอกมันใหญ่พี่น้อง นี่ ไป ย่างต่อจ้ะ เลาะเบิ่งซื่อๆจ้ะมื้อเนี้ย ไป จ้ะทุกคน จุ่มนี่ก็ใหญ่แล้วจ้ะ นี่ พุ้น เป็นยุมเลยจ้ะ นี่ ใหญ่แล้ว พอเอาแล้ว นี่ เพีย ทุกคน ในอุบ ในอันต่อ ในต่อ อึบ อึบ ไป นี่จ้ะทุกคน ฮอยคนมาเก็บแล้วแหม ฮอยคนมาหยุมแล้วแหม เออ พี่หนูซ่อมเบิ่ง ฮอยคนมาเด็ดเหรอ ว้าย ผู้ใดมาเก็บก่อนพี่หนู เอาคนมาหยุมแล้วนี่ นี่นะ เบิ่งแน่น่ะ เอาคนหยุม จ้า ทุกคน พี่หนูเห็นเห็ดใหญ่ๆ งาม พี่หนูก็สิถ่ายเบิ่งดอกเดียวละวะนี่ สมาดอกใหญ่ดอกโตแท้ทุกคนเบิ่งแน่ ดอกนี้ก็เน่าไปแล้ว ดอกใหญ่ เอา จ้ะ ไปหาเบิ่งอีก หั่นเทื่อพ้อ พอได้ป่นได้แกง นี่อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ <laughs> คนสองตัวสั่น เบิ่งเนี่ย เอ้ย อึ๊บ ว่าน่ะ มันดอกใหญ่สิพี่น้อง โอ้ย หาดอกพอป่นตัวนี้ ไปหาต่อจ้า เบิ่งจ้าทุกคน พี่หนูเห็นดอกนี้ดอกเดียว เบิ่งมันขึ้นบ่ได้ เบิ่งดู มันก็อยากงามเจนเห็ดก็ได้ แล้วเบิ่งเนี่ย อยากงามเจนก็ขึ้นบ่ได้เนาะจ้ะ โอ้ พุ่นน่ะ แล้วเบิ่งเนี่ย ไป ตื่ม จ้า เปลี่ยนป่าใหม่ โอ้ย มาพ้อเห็ด โอ้ย อึ๊บ สอง นี่ นี่ งามอยู่จ้ะ นี่ ไป หาต่อจ้า จ้า หมานแล้ว หมานแล้ว ป่านี่บ่ค่อยมีคนมาหาดอกจ้ะ นี่จ้ะ นี่ ข้างในอีก นี่ นี่จ้ะ ไป หาอีกจ้า นี่จ้า เห็นอีกแล้ว Yes สวย นี่ นี่ ไป หาต่อ ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ นี่จ้า นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ อึ๊บ นี่ นี่ โอ้ย หักขา ไป อีกสองดอกงามๆ อึ๊บ นี่ สวย นี่ งามๆ ไปหาอีก หางจะมีหมู่จ้ะ โอ้ นี่ โอ้ นี่ก็คือจังซี่ นี่ ให้เขาเก็บ มันก็เหยียบ โอ้ย มันสิเอาได้ติ มันเอาเหยาะอยู่ เหยียบ เอ้ย ก็บ่เบิ่งเอาเนาะ เห็ดกระเด็น มึงเนี่ย เดี๋ยว เฒ่า พี่ ดอกนึง เอาไปบ่นี่ เอ้ย เนาะ โอ้ย เนาะ เปื่อยแล้วละ บ่เอามันดอก โอ้ย หลายอยู่จ้ะ ทั้งเน่า ทั้งคนเหยียบจ้ะ ไป หาอันมันเอาได้ นี่จ้ะ ทุกคน พ้ออีกหย่อมหนึ่ง <laughs> สี่ดอก นี่จ้ะ พี่หนูสิบอกว่า พี่หนูหาเห็ดอยู่ผู้เดียวเด้อจ้ะ หาไปหามาก็คิดย้าน บ่มีคนจ้ะ บ่าย 2 เหรอ ไอ้บ่าย 2 กว่าเอง บ่มีคนจ้ะ บ่มีคนเลย เงียบอีหลีเลยบาดนี้ มีแต่ลม พี่หนูก็เอาไปเอามา พี่หนูก็สิย้าน พี่หนูก็สิหาออกจักคราวจ้ะ อยู่จักชั่วโมงหนึ่งพอกลับ ย้านจ้ะ อยู่ผู้เดียว ไป หาต่อ ฟ้าวหาฟ้าวกลับจ้ะ แต่ว่าพี่หนูสิหาใกล้ๆทางดอกนั่น เห็นบ่ทางนั่นล่ะจ้ะ ไป หาเบิ่งอีก พี่หนูเห็นเห็ดแล้วจ้ะ นี่ เห็นอีกสองดอก เดี๋ยวพาไปเอาจ้ะ เห็นอีก เห็นอีก ใส่ละ แวบๆ โอ้นี่ เนี่ยจ้ะ มันอยู่ในต้นอันเนี้ย พี่หนูเข้ามาอยู่ในดงอันนี้จ้ะ พี่หนูเคยพ้อ นี่ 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 นี่จ้ะ ปึ๊บ นี่ นี่อีกจ้ะ นี่ งามอยู่จ้ะ ไปหาเบิ่งอีก ให้เพื่อเที่ยวพ้ออีก เหลืองเอิมเฮิมอยู่ มันใหญ่คักใหญ่แน่แท้บัดนี้ โอ้ย เบิ่งดู มีสองดอก ดอกหนึ่งเน่า เบิ่งดู จะเสียดายบ่จ้ะ ใหญ่คักจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแน่ ป๊าดโธ่ เนี่ย ยังเอาได้อยู่จ้ะ เออ สมกับหมุนป่ามาหาเนาะจ้ะ ไปหาอีกจ้ะ ลางเทื่อพ้อหมู่มันจ้ะ งามหลาย เนี่ย เบิ่งแน่ เออ ไป ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะ เออ สอง โอ้ พี่น้อง งามคัก เอ้ย บ่หลายก็ดีใจ คันได้เห็นจังซี่เนาะจ้ะ เบิ่งแน่ ใบไม้ จ้า ทุกคน พี่น้องก็พ้อเห็ด นี่ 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 หมานแล้วจ้าบัดนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว สิกลับบ้านพอดีจ้ะ คิดว่าหาตรงนี้แล้วก็สิกลับบ้าน ออกกลับบ้านพอดีจ้ะ พุ้นนะจ้ะทุกคน พุ้นนะ เป็นทางไปพุ้น